ครับช่างหนึ่งมีประชาสัมพันธ์จากทางวัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับงานบุญใหญ่วันพรุ่งนี้ครับผม ครับขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างพระเจดีย์ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่วัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชวันพรุ่งนี้ครับฤกษ์ยามงามดีมาถึงแล้วครับก็วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับแชร์ต่อได้นะครับแล้วสามารถร่วมบุญกันได้ด้วยนะครับก็คือประชาสัมพันธ์เรื่องการสร้างพระเจดีย์พระพุทธรูปองค์ใหญ่วัดหน้าสตนเรื่องพิธีการวางศิลาฤกษ์นะครับขอเชิญพุทธศาสนิกชนนะครับร่วมพิธีนะครับวันพรุ่งนี้นะครับกรุณาแต่งกายด้วยชุดขาวนะครับอืมแล้วก็ณพิธีมณฑลพิธีครับวัดหน้าสตนตำบลหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับพรุ่งนี้ก็วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้น สิบ ค่ำครับเดือน เก้า ปีมะโรงครับปีนี้ปีค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆครับก็เป็นฤกษ์ยามงามดีเนาะก็คือการวางศิลาฤกษ์วันพรุ่งนี้ครับเป็นพระเจดีย์ศรีสตนนะครับก็คือและพระพุทธปฏิมาศรีสตน โน ภาสเขมทนาถมุนีโหชื่อยากครับใหม่ๆนะครับก็เป็นลักษณะนี้ครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเราพอสร้างเสร็จไปแล้วเราพูดไปเรื่อยๆเราอาจจะคล่องขึ้นมาเองช่วง สิบโมงเช้านะครับก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับพิธีวางศิลาฤกษ์นั่นเองครับส่วนภาคบ่ายนะครับก็ประมาณ สิบสามนาฬิกาเก้านาทีครับพระสงฆ์จะเจริญชัยมงคลคาถานะครับแล้วก็มาทำบุญใหญ่อืมอันควรค่าในการแบบคือบุญใหญ่มากๆครับพรุ่งนี้ครับใครได้ไปร่วมพิธีก็ก็ถือว่าอนุโมทนาสาธุบุญใครไม่ได้ไปร่วมก็สามารถร่วมทำบุญแบบออนไลน์ได้นั่นเองครับเพราะการสร้างเจดีย์ในแต่ละครั้งนะครับอืมแล้วคือแบบเป็นสิ่งที่แบบ ยากมากๆครับที่กว่าจะสร้างได้นะโดยเฉพาะที่นี่คือสร้างทั้งพระเจดีย์และพระองค์ใหญ่นะครับคือพร้อมกันเลยครับคือใช้แรงศรัทธามหาศาลเลยนะครับโอ้โหนะแล้วก็พุทธบริษัทใดนะครับที่ประสงค์จะจองจารึกชื่อและครอบครัวนะครับวงตระกูลลงในใบเสมานะครับก็มีอยู่รอบองค์ก็สามารถติดต่อที่วัดหรือโทร ศูนย์ แปด สาม หก เก้า เจ็ด สอง ห้า เก้า สาม ครับเบอร์โทรเจ้าอาวาสนะครับผมหากท่านใดประสงค์ร่วมทำบุญสร้างพระเจดีย์ในการก่อสร้างแต่ละครั้งท่านใดโอนเงินมาทำบุญได้นะครับผ่านบัญชีออนไลน์ทางวัดโดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านช่างหนึ่งนะครับแล้วก็ สร้างพระเจดีย์ ธนาคารธกสครับสาขาหัวไทรเลขที่บัญชีครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ แปด ห้า สี่ นะครับเลขที่บัญชีตามที่ช่างหนึ่งขึ้นให้ที่ที่ใต้ใต้คลิปนะครับผม ครับด้วยพระบารมีของพ่อท่านแสงนะขอให้ อนุโมขออนุโมทนาสาธุบุญทุกคนทุกท่านที่มีจิตนะครับจิตศรัทธาแล้วก็มาร่วมสร้างบุญในครั้งนี้ครับขอเชิญ ท่านผู้มีจิตศรัทธานะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าใกล้ไกลนะครับ คือแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ผ่านคลิปนี้นะครับ ก็คือมาร่วมจารึกชื่อครอบครัววงตระกูลบนใบเสมานะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สี่สิบแปด ใบนะครับ เป็นกองบุญนะครับ ใบละใบละที่ ห้าหมื่น บาทครับผม คือตอนนี้เหลือประมาณ เก้า ใบครับ ก็คือสามารถจับจองได้ครับ ก็คือยังประชาสัมพันธ์ยังรับอยู่นะครับ ก็ลองติดต่อเบอร์เจ้าอาวาสอย่างที่ช่างหนึ่งแจ้งเข้าไปไว้นะครับ ช่างหนึ่งก็ขออนุโมทนาสาธุบุญทุกคนทุกท่านนะครับ ก็คือขั้นที่จะจองใบเสมานะครับ ที่จะอยู่เดี๋ยวช่างหนึ่งจะขึ้นภาพให้นะครับ ว่าใบเสมาตรงจุดนี้จะเป็นส่วนไหนของพระเจดีย์นะครับ จะอยู่บนยอดสุดของเสาเป็นฐานอะว่างั้นเถอะ คือเราจะการทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ก็คือจะมีฐานแบบมั่นคงครับ เป็นวงตระกูลจะมีสลักชื่อของวงตระกูลของท่านในใบเสมาอยู่ติดกับพระเจดีย์เลยครับโอ้ยบุญใหญ่ครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญจริงๆนะครับ สามารถร่วมทำบุญออนไลน์ได้ทั่วโลกครับผม โอนเงินเข้าทำบุญกับวัดโดยตรง